อยากจะให้เราดูนะครับว่าไอ้ที่ครูพูดในวันนี้ กับที่เราปฏิบัติเนี้ย นะแล้วก็ พัฒนาการไปแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ดังนั้นนะครับ ในแต่ละครั้งนะครูก็ เช็คชื่อเรานะเช็คชื่อในแฟ้มเนี่ย ก็ คาดว่า นะคาดว่าคิดว่านะครูจะเช็คชื่อเราเนี่ย ประมาณอีก 2-3 ครั้ง นะครับก็คือถ้าไม่นับครั้งนี้ก็2 ครั้ง เข้าใจปะ ดังนั้น นะครับอยู่ที่ตัวเราละไอ้คำว่าเช็คชื่อเช็คไอ้เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด น้อยๆเอง สุดท้ายสุดก็คืองานที่เราฝึกปฏิบัติ เข้าใจไหมครับ ว่าได้มากน้อยขนาดไหน นะเราเรียนรู้มากน้อยขนาดไหน นะครับครูก็แบ่งนะเมื่อกี้ครูบอกแล้วกลุ่มที่มาทีหลังนะครับก็คือ ที่เราทำวันนี้ข้อสอบนะครับ จะ ไปสอบอีกครั้งหนึ่ง บอกก่อนนะครับ ปลายภาค นะพูดไว้เลย นะครับ ก็คือวันนี้สอบกลางภาค พูดตรงๆเลยเหมือนครูให้คะแนนฟรีๆอ่ะ ถ้าใครทำที่ครูบอกอ่ะ มันง่ายแสนง่ายแล้ว นะครับมันก็ยังมีคนตก นะครับอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ละอยู่ที่ตัวเรา มีเกรด มีคะแนน มีหน่วยกิตนะครับ มากกว่าบอกก่อนนะครับมากกว่าคอม มากกว่าที่เราเรียนทฤษฎีอ่ะไอ้นั่นหน่วยกิตเดียวครู2 2 3เมื่อก่อน3 3 3.5 เลย หน่วยกิตนะครับ ดังนั้น ครูหมดไปก็คือตราบใดที่ครูอายุมันเยอะ นะครูไอ้พวกนี้มันหมดแล้ว นะมันต้องอย่างเดียวมันต้องถ่าย ความรู้องค์ความรู้ประสบการณ์ให้กับเราไง ส่วนเราจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเรา บอกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นผลดี นะเป็นสิ่งที่ดี นะครับ กับตัวเรา นะเป็นสิ่งที่ดี นะกับการ เอาความรู้จากครูไปให้มากที่สุด นะครับแต่ครูไม่รู้นะครับอาจารย์ ท่านใหม่ๆเขาจะมีความคิดแนวคิดแบบครูหรือเปล่าแต่ครูไม่รู้แต่บอกก่อนนะครับมาเรียนกับครูเนี่ย ให้กับให้ นะครับเพราะว่า จิตวิญญาณหัวใจนะครูมันมานี่แล้วนะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยขึ้นเลย ขึ้นเลยกราฟขึ้นเลย ถ้าเราไม่มีการวางแผนดีๆมันเป็นงี้ครับตรง แล้วก็ลง ตรงไปปุ๊บแล้วก็ลงหมายความว่าไง ก็คือ หมดสภาพไงความเป็นนักศึกษาไง แพ้ภัยตัวเองไง แล้วจนระเบิดตัวเองไงไม่มาเรียนเข้าสาย อ้างครูรถเสียสเตอร์ ที่ครูสอนอันอื่นก็ได้นะครับอันนี้คือประโยชน์นะครับ เทคนิควิธีการสายเทคนิควิธีการเชื่อมเทคนิควิธีการตัดแก๊สเทคนิควิธีการปรับเปลว การสาย อะไรมันเป็นวิธีทั้งหมด นะครับ เพราะว่าครูหนึ่งคนบอกก่อนนะครับ ไม่สามารถที่จะแบบ เป๊ะๆ pattern เดียวกันทั้งหมดหรอกไม่ใช่ นะมันก็สับไอ้นี่มาไอ้นู่นมาต่อเติมให้เต็ม มีแต่ เติมเต็มแล้วก็ ยิ่งใหญ่ให้สวยงามแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ มาบอกมา อธิบายให้เราเข้าใจก่อนโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวครู เช็คชื่อนะครับแล้วก็ ให้เราแยกย้าย นะ ไปทำ นะไปฝึกนะที่เรียนนะของอาจารย์ต้อกลุ่มหนึ่งนะ กลุ่มที่เรียนนะครูก็เดี๋ยว เช็คชื่อเสร็จก็เอาสัมภาระอะไรเอาไว้ตรงนี้นะครับใบงานไม่ต้องของครู นะ มาดูอย่างเดียวดูทำความเข้าใจสงสัยก็ถาม